สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมแม็กครับ ในตัวอย่างนี้เราจะมาทดลองใช้งานเซ็นเซอร์ AM สองสามหนึ่งห้า ซี เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นแบบ ไอ ทู ซี AM สองสามหนึ่งห้า ซี นะครับ เป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิและความชื้นที่เป็นแบบ outdoor นะครับ แบบภายนอกอาคาร ซึ่งภายในเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์รุ่น เอ เอช ที สองศูนย์ แล้วก็จะมีฝาครอบนะครับ เพื่อกันลมกันฝุ่นกันละอองน้ำนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง สองจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า โวลต์ สื่อสารแบบ ไอ ทู ซี สามารถใช้ได้กับ Arduino อี เอส พี แปดสองหกหก อี เอส พี สามสอง Raspberry Pi หรือว่าบอร์ด Microcontroller รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มีการสื่อสารแบบ ไอ ทู ซี ภายในเซ็นเซอร์ AM สองสามหนึ่งห้า ซี มี R ต่อ Pull up มาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใช้งานได้ทันที ในตัวอย่างนี้เราก็จะทดลองใช้ทั้งกับแบบ Arduino Uno นะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็ อี เอส พี สามสอง ก็ใช้โค้ดเดียวกันนะครับ เพียงแค่ต่อสายไฟให้ถูกต้อง การต่อกับบอร์ด Arduino Uno นะครับ ก็ต่อสายไฟดังนี้เลย จากนั้นนะครับก็ให้ติดตั้ง Library สอง ตัวนี้ จากเมนู Library Manager ก็เข้าไปที่ Sketch นะครับ Include Library เลือก Manage Library ก็พิมพ์คำว่า เอ เอช ที เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ Enter ติดตั้งตัวนี้นะครับ กดปุ่ม Install จากนั้นก็พิมพ์คำว่า bus io นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม install เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ให้อัปโหลดโค้ดตัวอย่างนี้นะครับ ก๊อปมาเลย วาง เลือกบอร์ดเป็น Arduino Uno นะครับ เลือก COM port ให้ถูกต้อง กดปุ่มอัปโหลด เปิดดูที่ Serial Monitor ก็เห็นว่าเราสามารถอ่านค่าอุณหภูมินะครับ เป็นองศาเซลเซียส แล้วก็ความชื้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาได้แล้วนะครับ การต่อกับ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก ก็ต่อสายไฟดังนี้นะครับ สำหรับโค้ดก็โค้ดเดิมเลยไม่ต้องแก้ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกบอร์ดเป็น Node เอ็ม ซี ยู นี้นะครับ แล้วก็เลือก COM port ให้ถูกต้อง กดปุ่มอัปโหลด เปิดดูผลลัพธ์ที่ Serial Monitor กด Reset ที่หนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าเราอ่านค่าอุณหภูมิกับความชื้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการต่อกับบอร์ด อี พี สามสอง นะครับ ก็ต่อวงจรตามนี้ โค้ดก็ใช้โค้ดเดิมเลยนะครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกบอร์ดเป็น อี พี สามสอง Dev Kit นะครับ แล้วก็เลือก COM Port ให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่ม Upload กดปุ่ม Boot ค้างไว้นะครับ ดูผลลัพธ์ที่ Serial Monitor กดปุ่ม Reset ทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเราสามารถอ่านค่าอุณหภูมิความชื้นออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่คงจะใช้กันได้ทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ